เอาเรียบครับเรียบเรียบเรียบโอเค เอายกมือขึ้นยกทุกคนเลยแบบเนี้ยยกมือชูชูขึ้นไปชูขึ้นไปนี้เลยอ่าอ่ากำกำมือเบาๆกำมือเบาๆอ่ากำมือเบาๆโอเค แต่ทำให้ให้ต้นเดียวโลกอ่ะ
ต้องขอบคุณจริงๆนะครับไม่ผิดหวังครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ
เอายกมือขึ้นยกทุกคนเลยแบบเนี้ยยกมือชูชูขึ้นไปชูขึ้นไปนี้เลยอ่าอ่ากำกำมือเบาๆกำมือเบาๆอ่ากำมือเบาๆโอเค แต่ทำให้ให้ต้นเดียวโลกอ่ะ เอาเร็ว
เรา อ่า โอ้โหสวัสดีค่ะ แน่นอนสามเขตเลยลูกฮะ อ่าขอบคุณ ครับ ครับ เอาไอ้ดอกหน่อยก่อนแล้ว
ไม่เป็นทางการตอนนี้ทางพรรคได้รวบรวมเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้นะครับผลไม่เป็นทางการ เราชนะตั้งแต่เขต ยกทีมนะครับทั้งเขตหนึ่งเขตสองเขตสามนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรนะครับที่ให้ให้ความไว้วางใจพรรครวมไทยสร้างชาติโดยโดยการนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและก็ กราบ กราบขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ตอนนี้ผลไม่เป็นทางการนี่ทั้งสามเขตครับ
คิดว่าทั้งสามเขตเนี่ยที่ได้รับการเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นผลจากอะไรเป็นยังไงครับ
มาจากการทุ่มเท การรณรงค์หาเสียงมาตลอดระยะเวลาเกือบ สามเดือนนะครับ ทุ่มเทเต็มที่สุดกำลัง แล้วก็ เราได้รับคือเคาะประตูบ้านครับเคาะประตูบ้านเดินเคาะประตูบ้าน ให้นายกโต้งแถลงหน่อยให้นายกโต้งพูดหน่อย
และกระแสกระแสลุงตู่นี่มีส่วนไหม
ก็จริงๆแล้วผมมองว่าการที่พวกเรา ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งนี้นะครับ ผมมองว่า ทุกคนนี้เกิดจากการเมืองท้องถิ่น นะครับ เพราะนั้นเนี่ย เราเกิดจากการเมืองท้องถิ่นเนี่ยเราจะรู้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน และก็มีความผูกพันกับพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสตรงนี้พี่น้องประชาชนก็จะตัดสินใจให้พวกเราได้มีโอกาสรับใช้พี่น้อง ในตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ต้องเข้าใจครับรอบนี้การแข่งขันรอบนี้เนี่ย มันมีปัจจัยหลายเรื่องนะมีปัจจัยหลายเรื่องแต่เราเชื่อว่าพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพรได้ตัดสินใจเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติโดยท่านประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ส่วนหนึ่งและก็ส่วนหนึ่งก็ถือว่าพวกเราเป็นคนท้องถิ่นได้รับโอกาสดีๆจากพี่น้องประชาชนตรงนี้ก็ถือว่าวันนี้ ได้รับชัยชนะนี้นะครับก็อยู่ในความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคนนะครับ
คิดว่ากระแสของลุงนี่จะช่วยทางผู้สมัครทุกคนได้ไหมครับ
กระแสลุงตู่ก็มีส่วนช่วยได้มากทีเดียวครับและบวกกับ บวกกับทีมของพลังชุมพรนะครับรวมกันทุกภาคส่วนและก็ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ในภาพรวมนะครับที่เราได้ อยู่กันเต็มพื้นที่นี่คือความรักความสามัคคีของทีมพลังชุมพรบวกกับรวมไทยสร้างชาติ
คิดว่าเป็นจังหวัดเดียวในของทางใต้หรือเปล่าว่าที่ยกจังหวัดเนี้ยได้ชนะ
คือคือสามารถล้มประชาธิปัตย์ได้ทั้งทั้งจังหวัดเนี่ยรู้สึก
อ่าผมผมข้อมูลตรงนี้ไม่ชัดนะครับแต่ชุมพร เราเราไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าล้มนะครับแต่ว่าเราใช้คำว่าเราเราเราได้รับโอกาสจากพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรจะเห็นว่า คนไหนคนทำงาน คนไหนที่คนไหนทำงานมากก็ได้คะแนนมากนะครับ วันนี้เราทุ่มเทกันสุดกำลังความสามารถทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณด้วยความจริงใจเราพวกเราเป็นหนี้บุญคุณของชาวจังหวัดชุมพรนะครับที่ได้ให้โอกาสพวกเพื่อนๆพี่ๆพวกผมได้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับ
ท่านคิดว่า ทั้งสามเขตเนี่ยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของคำว่าลูกหมีเนี่ย ไอ้นี่คือจุดขายไหมครับ
ผมว่าก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นเสี้ยวเล็กๆนะครับผมก็เป็นเสี้ยวเล็กๆแค่นั้นเองแต่เราก็ประกอบประกอบประกอบกันทุกภาคส่วนที่ได้ช่วยกันนะครับไม่ใช่เฉพาะผมคนผมคนเดียวลูกหมีทำคนเดียวไม่ได้ได้นายกอบจ ได้น้องๆที่เป็นสจผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นที่ยืนตรงนี้และก็ได้พิสูจน์ได้เห็นว่าเนี่ยเนี่ยวันนี้ เป็นความตั้งใจของพวกเราจริงๆนะครับแล้วก็ก็ ก็เป็นความร่วมมือร่วมใจกันทุกคนเลยครับ
คิดว่า หลังจากนี้ไปจะขับเคลื่อน และก็จะพัฒนาจังหวัดชุมพร จะบอกคนชุมพรยังไงว่าจะเดินในการพัฒนาเนี่ยครับ
ผมมองว่าอย่างนี้ครับว่าในส่วนของ ตัวผมเองในฐานะที่ทำหน้าที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร นะครับ ก็มีอีกหลายเรื่องครับที่ จังหวัดชุมพรยังยัง ยังรอโอกาสในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของการพัฒนา นะครับเพราะฉะนั้นถ้าในส่วนท้องถิ่น ได้มีตัวแทนระดับชาติเข้าไปทำหน้าที่ นะครับเชื่อมั่นว่าถ้ากรณี เรามีโอกาสเป็นรัฐบาล นะครับผมคิดว่าจังหวัดชุมพร ก็คงได้รับงบประมาณนำพาในการพัฒนาจังหวัดชุมพร นะครับเพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาต้องเข้าใจนะครับว่าจังหวัดชุมพรเราเสียโอกาสมากมายพอสมควรนะครับเพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้เป็นรัฐบาลแต่ในช่วงเวลาที่ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับจังหวัดชุมพรได้ได้รับงบประมาณมากพอสมควรในการพัฒนาของจังหวัดชุมพรเพราะนั้นผมเชื่อว่าอีกหลายเรื่องที่จังหวัดชุมพร ได้ต่อยอดจากการทำงานของท่านประยุทธ์จันทร์โอชาตรงนี้ผมมั่นมั่นใจว่าจังหวัดชุมพรต้องมีการพัฒนาอย่างแน่นอนครับ
รวมไทยสร้างชาติ
เอาเรียบครับเรียบเรียบเรียบโอเค
เอา
ท่านลูกหมีครับ
ครับ
ถือว่าเป็นรางวัลหรือเปล่าถือว่าเป็น
เอ่อคิด
วันนี้
รางวัลโบแดงเหรอเนี่ย
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเป็น อ่าเป็นวัน สิบสี่ พฤษภานี่เป็นวันเกิดผมนะครับ ผม ผมถือวันนี้ ได้รับของขวัญชิ้น ชิ้นมหาศาลนะครับถึงแม้ผมจะไม่ได้เป็นผู้แทนถึงแม้ว่าผมจะ เป็นเพียงผู้สนับแค่ผู้สนับสนุนนี่ก็ถือว่าวันนี้ชาวชุมพรได้ให้โอกาสมาเยอะนะครับ วันนี้ ต้องขอบคุณจริงๆนะครับไม่ผิดหวังครับ ขอบคุณจริงๆนะครับสวัสดีครับ
โอเคเอา
โอเคครับ